กามินบริจาคโอนตรงจากเกาหลี ช่วยน้ำท่วมกับบุ๋มปนัดดา กามินโอนตรงจากเกาหลีบริจาค 300,000 บาท มอบให้กับบุ๋มปนัดดา ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เมื่อวันที่ 19 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานจากบุ๋มปนัดดา วงผู้ดี โพสต์ภาพและข้อความผ่านเพจดร.ปนัดดาวงผู้ดี ระบุว่า น้องกามินก็มา บุ๋มขอขอบคุณน้องกามินที่ร่วมบริจาคเงิน 300,000 บาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงรายและหนองคาย ผ่านมูลนิธิองค์กรทำดีนะคะ ทีมงานแจ้งว่าน้องอยากช่วยนานแล้วเพราะคนไทยน่ารักกับเธอมาก แต่ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง ก็เลยสอบถามวิธีจากเพื่อนๆ และโอนตรงมาจากเกาหลี ขอบคุณแทนชาวบ้านที่เดือดร้อนทุกคนเลยนะ ทั้งนี้เพจของบุ๋มปนัดดาก็ได้โพสต์หลักฐานการโอนเงินของกามินไว้ด้วย ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ